เร็วตั้มสายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรตั้ม
เราจะเข้าเรียนเปียกๆแบบนี้ไม่ได้ต้องทำให้เสื้อแห้งก่อน
เออจริงด้วย อ๋อ นึกออกแล้ว
แล้วแบบนี้จะแห้งกี่โมงเนี่ยไม่ทันแน่เลย
ไปกันเถอะตั้มเราพร้อมแล้วเราพร้อมแล้ว
เฮ้ย ทำไมนิกกี้เสื้อแห้งไวจังก็ยืนตากพัดลมพร้อมกันนี่
ก็เราใส่น้อมจิตแอร์คูลเบอร์ 5 ไง เขามีนวัตกรรมเสื้อนักเรียนที่ผลิตจากผ้า Microflow เนื้อเย็น นุ่ม สบาย แห้งเร็วกว่าปกติ 2 เท่า ระบายอากาศได้ดี ครั้งแรกของชุดนักเรียนที่ได้รับมาตรฐาน Cool Mode จากสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ และฉลากเบอร์ 5 จากกฟผ.กระทรวงพลังงาน แถมรักโลก Net Zero ถุงห่อรีไซเคิลได้ 100% ด้วยนะ
ต้องไปซื้อมาใส่บ้างแล้ว
น้อมจิตใส่เลยไม่ต้องคิดฮิตได้เลย
แต่ตอนนี้วิ่งก่อเรียนมา10 นาทีแล้วเนี่ย
เฮ้ย เราจะยกพัดลมไปทำไม
เออจริงด้วย
สำหรับใครที่ชอบซื้อชุดนักเรียนที่ร้าน สามารถไปซื้อได้ที่น้อมจิตทั้ง 3 สาขา ไม่ว่าจะเป็นบางกะปิ บางกระบือ และแฟชั่นไอซ์แลนด์ นอกจากจะมีของครบจบตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้ว ยังมีบริการสำหรับคนที่ต้องการบริจาคชุดนักเรียนเพื่อน้องตามโรงเรียนต่างๆด้วย สอบถามข้อมูลได้ที่น้อมจิตทุกช่องทาง